3. สามัญญวรรค หมวดว่าด้วยสามัญลักษณะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย นายโคบาลประกอบด้วยองค์11ประการ เป็นผู้ไม่สามารถเลี้ยงฝูงโคให้เจริญให้เพิ่มขึ้นได้ องค์11ประการอะไรบ้างคือ นายโคบาลในโลกนี้ 1. ไม่รู้รูปโค 2. ไม่ฉลาดในลักษณะโค 3. ไม่กำจัดไข่ค้าง 4. ไม่ปกปิดแผล 5. ไม่สุมไฟ 6. ไม่รู้ท่าน้ำ 7. ไม่รู้ว่าโคดื่มน้ำแล้ว 8. ไม่รู้ทาง 9. ไม่ฉลาดในที่หากิน 10. รีดนมไม่ให้เหลือ 11. ไม่บูชาโคผู้ทั้งหลายที่เป็นพ่อโค เป็นจ่าฝูง ด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย นายโคบาลประกอบด้วยองค์11ประการนี้แล เป็นผู้ไม่สามารถเลี้ยงฝูงโคให้เจริญให้เพิ่มขึ้นได้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรม11ประการก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นผู้ไม่สามารถพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในจักษุ ธรรม11ประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. ไม่รู้รูป 2. ไม่ฉลาดในลักษณะ 3. ไม่กำจัดไข่ค้าง 4. ไม่ปกปิดแผล 5. ไม่สุมไฟ 6. ไม่รู้ท่าน้ำ 7. ไม่รู้ธรรมที่ดื่มแล้ว 8. ไม่รู้ทาง 9. ไม่ฉลาดในโคจร 10. รีดนมไม่ให้เหลือ 11. ไม่บูชาภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเถระ เป็นรัตตัญญู เป็นผู้บวชนาน เป็นสังฆบิดร เป็นสังฆปรินายก ด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ละถึง ไม่สามารถพิจารณาเห็นความเป็นทุกข์ในจักษุ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความเป็นอนัตตาในจักษุ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความสิ้นไปในจักษุ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความเสื่อมไปในจักษุ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความคลายไปในจักษุ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความดับไปในจักษุ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความสละคืนในจักษุ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในโสตะ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในคานะ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในชิวหา ไม่สามารถพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในกาย ไม่สามารถพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในใจ ละถึง ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์ ในจักขุวิญญาณในโสตวิญญาณในฆานวิญญาณในชิวหาวิญญาณในกายวิญญาณในมโนวิญญาณ ในจักขุสัมผัสในโสตสัมผัสในฆานสัมผัสในชิวหาสัมผัสในกายสัมผัสในมโนสัมผัส ในเวทนาที่เกิดแต่จักขุสัมผัส ในเวทนาที่เกิดแต่โสตสัมผัส ในเวทนาที่เกิดแต่ฆานสัมผัส ในเวทนาที่เกิดแต่ชิวหาสัมผัส ในเวทนาที่เกิดแต่กายสัมผัส ในเวทนาที่เกิดแต่มโนสัมผัส ในรูปสัญญาในสัทธสัญญาในคันธสัญญาในรสสัญญา ในโผฏฐัพพสัญญา ในธรรมสัญญา ในรูปสัญญเจตนาในสัทธสัญญเจตนาในคันธสัญญเจตนา ในรสสัญญเจตนา ในโผฏฐัพพสัญญเจตนา ในธรรมสัญญเจตนา ในรูปตัณหาในสัทธตัณหาในคันธตัณหา ในรสตัณหา ในโผฏฐัพพตัณหาในธรรมตัณหา ในรูปวิตกในสัทธวิตกในคันธวิตกในรสวิตก ในโผฏฐัพพวิตก ในธรรมวิตก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรม11ประการก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นผู้ไม่สามารถพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในรูปวิจาร ละถึง ไม่สามารถพิจารณาเห็นความเป็นทุกข์ในรูปวิจาร ไม่สามารถพิจารณาเห็นความเป็นอนัตตาในรูปวิจาร ไม่สามารถพิจารณาเห็นความสิ้นไปในรูปวิจาร ไม่สามารถพิจารณาเห็นความเสื่อมไปในรูปวิจาร ไม่สามารถพิจารณาเห็นความคลายไปในรูปวิจาร ไม่สามารถพิจารณาเห็นความดับไปในรูปวิจาร ไม่สามารถพิจารณาเห็นความสละคืนในรูปวิจาร ในสัทธวิจารในคันธวิจาร ในรสวิจาร ในโผฏฐัพพวิจาร ในธรรมวิจาร สามัญญวรรคจบ 4. ราคะเปยยาน ภิกษุทั้งหลาย นายโคบาลประกอบด้วยองค์11ประการเป็นผู้สามารถเลี้ยงฝูงโคให้เจริญให้เพิ่มขึ้นได้ องค์11ประการอะไรบ้างคือ นายโคบาลในโลกนี้ 1. รู้รูป ละถึงฉันใด ภิกษุประกอบด้วยธรรม11ประการก็ฉันนั้นเหมือนกันเป็นผู้สามารถพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในจักษุ ละถึง พิจารณาเห็นความสละคืนในจักษุ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม11ประการเพื่อรู้ยิ่งราคะ ความกำหนัด ธรรม11ประการอะไรบ้างคือ 1. ปฐมฌาน 2. ทุติยฌาน 3. ตติยฌาน 4. จตุตถฌาน 5. เมตตาเจโตวิมุตติ 6. กรุณาเจโตวิมุตติ 7. มุทิตาเจโตวิมุตติ 8. อุเบกขาเจโตวิมุตติ 9. อากาสานัญจายตนะฌาน 10. วิญญาณัญจายตนะฌาน 11. อากินจัญญายตนะฌาน ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม11ประการนี้เพื่อรู้ยิ่งราคะ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม11ประการเพื่อกำหนดรู้ราคะ ละถึง เพื่อความสิ้นราคะ เพื่อละราคะ เพื่อความสิ้นไปแห่งราคะ เพื่อความเสื่อมไปแห่งราคะ เพื่อความคลายไปแห่งราคะ เพื่อความดับไปแห่งราคะ เพื่อความสละราคะ เพื่อความสละคืนราคะ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม11ประการนี้เพื่อความสละคืนราคะ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม11ประการเพื่อรู้ยิ่งโทสะ ความคิดประทุษร้าย ละถึง เพื่อกำหนดรู้โทสะ เพื่อความสิ้นโทสะ เพื่อละโทสะ เพื่อความสิ้นไปแห่งโทสะ เพื่อความเสื่อมไปแห่งโทสะ เพื่อความคลายไปแห่งโทสะ เพื่อความดับไปแห่งโทสะ เพื่อความสละโทสะ เพื่อความสละคืนโทสะ โมหะความหลง โกธะความโกรธ อุปนาหะความผูกโกรธ มักขะความลบหลู่คุณท่าน ปลาสะความตีเสมอ อิสาความริษยา มัจฉริยะความตระหนี่ มายา มารยา สาเถยยะความโอ้อวด ถัมภะความหัวดื้อ สารัมภะความแข่งดี มานะความถือตัว อติมานะความดูหมิ่น มัทะความมัวเมา ปมาทะความประมาท ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรม11ประการนี้ เพื่อความสละคืนปมาทะ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดี ต่างชื่นชมภาสิทธิของพระผู้มีพระภาค ราคะเปยยานจบ อังคุตตรนิกายประกอบด้วยพระสูตร 9,557 สูตร เอกาทสกนิบาตจบ อังคุตตรนิกายจบบริบูรณ์